จ้าสวัสดีจ้าเมื่อนี้สีมาล่ำออกคลิปเลยค่ะเด้อคณะรุ้งฟ้าดาวสยามเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ มาบาดนี้พ่อเอ๋ยพ่อ หมอลำดีมีหลาย รุ่นแต่ผลงานมีหลายแบบ แนวของแสบยังคอยจำข้าวเหนียวปันตั้งปอนลง ส่วนลูกหลาน หากน้องเอาอยู่จงเมืองเขา ลาทาน อยู่ที่แดนผู้พานมองไปกว้างนอกครึ่งหนึ่ง เขตเมืองยอแก้วผู้ไทย แม่ละเปียเพิ่นจึงได้ เอาหมอลำลูกป้านกขาดุง เอามาลงแม่ที่ แห่งขันประจันทาง ลาเวทีลาหานอ้อยน้ำดีจะกาบเตา บาดนี้ลำลึงเล่าจะละมาคุณ ผลงานเยี่ยมกันจะมอง ขอขอบคุณ เด้อญาติพี่น้องคุณพ่อแม่น้องทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายก็จะตา น้อฟัง เสียง ก็อยากมาทางนี้ที่บอดีให้ฟังก่อน สิบนิ้วขอกราบอวยพร ญาติน้อพี่น้อง ตาตา ทานเอง จง จะเล่นจะดาดาน ให้อยู่ดีเด้อฟันเด้อ โอ้ยโอ้ยเด้ ละนา ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือทีมไหน